สวัสดีครับ เจอกันทุกสองทุ่มที่ช่องนี้นะครับ ของร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้มาดู G-SHOCK กันดีกว่าครับผม ตัวนี้นี่เป็นสีพิเศษนะครับผม สีหน้าปัดถ้าสังเกตดูดีบางมุมเป็นสีน้ำเงินครับ เป็นน้ำเงินแบบว่าเวลาโดนแสงแล้วมันจะสว่างสว่างขึ้นมาเหมือนมันเงาเงาอ่ะแต่ในบางมุมมันจะอมม่วงๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนิดนึง อยากให้ดูเพราะว่าสีมันสวยนะตัวจริง แถมทำเข็มมาเป็นสีเขียวด้วยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยแล้วตรงช่องบอกเวลาก็เป็นเขียวๆเขียวๆเพราะฉะนั้นสีมันดูไม่โดดเนี่ยสีมันเข้าเข้ากันเรียกว่ามันเข้าแมทกันสีระหว่างน้ำเงินม่วงเขียวนะครับเห็นไหมฮะสวยนะครับเวลาโดนแสงเห็นมันมีเงาเงาขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ย ปุ่มกดก็ให้เป็นสีน้ำเงินมาเหมือนกันนะครับผมเนี่ยดูอยากให้ดูรวบรวมๆก่อนนะครับแต่เดี๋ยวสเปคค่อยว่ากันนะครับ เป็นสินค้าใหม่เลยนะครับของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี หนึ่งปีครับพร้อมกล่องคู่มือแล้วก็ใบรับประกันศูนย์เลยนะครับผมอันนี้อ่า ฟังก์ชันหลักๆมีครบนะฮะปลุกจับเวลาเวลาต่างประเทศไฟกันน้ำได้สองร้อยเมตรขนาดมาตรฐานนะครับคือขนาดใหญ่ของ G-SHOCK ก็คือห้าสิบมิลคนมือท้วมๆใส่จะสวยมากนะครับผมนี่ หัวสายเป็นโลหะนะครับนี่นะครับอืมเดี๋ยวดูบนมือพี่นิดนึงในมือพี่เล็กนะครับก็เคยดูก็จะรู้แล้วมือพี่เล็กประมาณนี้ถ้าอยู่บนมือพี่จะประมาณนี้นะครับนี่ พี่ว่าเข็มมันสวยนะเข็มสีเขียวๆเนี่ยนะครับแต่เข็มมันไม่ใช่พรายน้ำนะครับถ้าจะดูกลางคืนต้องกดไฟมีไฟให้กดนะครับ ปุ่มกดไฟก็ปุ่มนี้นะครับเดี๋ยวลองดูไฟนิดนึงก็ได้แต่ไฟมันขึ้นเล็กๆนะครับเนี่ย ไฟขึ้นข้างล่างเป็นไฟขาวๆนิดนะครับเนี่ยนะครับผม ครับยังไงแนะนำครับสนใจยังไงนะครับทักมาในไลน์ที่เขียนไว้ข้างบนได้นะครับผมหรือเบอร์โทรก็ได้ครับแอดจากเบอร์โทรก็ได้หรือถ้าทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาได้นะครับมาปรึกษาพี่ได้นะครับผมจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนสองทุ่มนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ